บายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำนำโชคยามตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเฮาก็มีเมนูอ่ะมีคนเฮ็ดกินได้มื้อนี้พี่น้องเปลี่ยนกันเฮ็ดข้าวเฮือนครัวนี่ <laughs> อาน้ำเพิ่นเพิ่นอันเซียนเฮ็ดหน้ากากหมูพี่น้องเอ้ย
ย่างหูหมู
ย่างหูหมู
เลยที่พี่น้อง สาวน้ำฝนสีย่างหูหมู
แม่น
เอือบก่อนซอยหัวสิงไข่
สงสัยสิแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยปากแดงแต่เช้าเลยมื้อนี้
ปากแดงนะ
<laughs> ตั้งเซอร์ไว้ก่อนนะพี่น้อง
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
มาเพิ่นว่าเด้อพี่น้องก็มีคำคมว่าซั่น บรรยากาศมันก็คือสิบ่บ่ร้อนบ่จักเนาะ พอพอดีพออยู่นะ
มื้อนี้ครึ้มครึ้มพ้นมื้อนี้
อือ ครึ้มฝนเด้
ฝนตกแต่เด้อ
แม่นฝนตกแต่ดึกๆ หูหมูก็บักใหญ่นะ
หูหมู
อืม
หูหมูใหญ่
เพิ่นสิมามักหูหมูเนาะ กินข้าวยามมื้อเช้า เมนูเราก็มีหูหมู หูหนึ่งก็โอเคแล้ว <laughs> พากันเว้ากันแล้วพากันหัว
น้อยคิวอยู่กับพ่อบ่
แม่น
แน่นอนบ่
นอนอีอีอยู่แล้วเพิ่นนอนใส่เปลหั้นแหละ ได้ยินเสียงอั่น บิดคิงหยังล่ะกล้วยกล้วยก็หลับอีก คันสิสวยนี่ก็ตื่นแล้ว
นี่เพิ่นสิไปซักยาบ่น้อยคิว
แม่นไอ้คิวสิไปฉีดยาคาพี่น้องมื้อนี้
ฉีดใส่ขา
จักสิเป็นอะไร
หายค่ะ
ย่าละ มาก็ยังบ่ได้อยู่ได้นอนอยู่กลางคืนนี่ก็ได้เพิ่นสิเจ็บเนาะเพิ่นแฮ่งมัด
เจ็บหายเบิดคืนแล้ว
แม่น บ่
เบิด
อือรสดีก็เบิด <laughs> อุตส่าห์มาให้เบิ่งรสดีเบิดพี่น้อง ใส่เกลือ เพิ่นใส่ชูรสใส่เกลือ ผงนัวลงจักหน่อยน้ำตาล บาดนี้รสดีเบิด <laughs> อืมเพิ่นใส่เครื่องปรุงแล้วพี่น้องเอ้ยฮะเริ่มถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แค่แต่ว่าเอากันหลาย เพิ่นย่องต้องเอามือย่องอย่างคักๆมันจังนัวพี่น้อง ขี้มือใส่แล้วมันจังนัว ถ้าใส่ถุงยางมันบ่นัว <laughs> เว้าหยอก
มันบ่ถนัด
แม่นมันบ่ถนัด เพิ่นเฮ็ดคักเลยพี่น้องเอ้ยถ้าลองเบิ่งฝีมือน้องน้ำฝนมื้อนี้ ก็แซ่บอยู่แล้วแหละเนาะ
แซ่บแน่นอน
มันหอยใส่ซีอิ๊วดำใส่จักหน่อย สูตรของเพิ่นได้อพี่น้องเอ้ยนี่นะสูตรของน้องคำน่ะจักสิเป็นแนวใด มื้อหน้าจะสิเฮ็ดให้เบิ่ง น้องคำเฮ็ดกินเป็นอยู่พี่น้องเอ้ย น้องคำค่าเอาลูกมื้อนั้นน่ะเพิ่นก็เฮ็ดกินให้เฮ็ดกินมาสู่กิน น้องคำค่าน้องไอคิวน้องคำก็เฮ็ดกินเป็นเบิดนั่นแหละเนาะ เอาผัวสิเฮ็ดกินบ่เป็นก็ตายเลยนะพี่น้อง เฒ่าเลย
เอฟ ซี เห็นบ่เป็นบ่
แม่น สองสามปีเลยสิเฮ็ดกินบ่เป็นก็ตายแล้ว
อยากลูก
แม่นยากลูก เออว่าสิถามอยู่ อันเป็นหยังคือปลูกเฮือนอันอยู่หน้าหนทางอะนะว่าสิถามอันเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะประเด็นนี้นะพี่น้องเอ้ยต้องให้ อันน้องน้ำพ้นเพิ่นอยู่อยู่แต่น้อยจนใหญ่ให้เพิ่นเว้าสู่ฟัง
ว่ามันไกลทางนี่บ่
แม่น
โอ้แต่กี้นะอันนั้น ดินมันจ้อมเด้
ดินมันบ่กว้างบ่
ดินมูนเนาะ ตะกี้ท่านได้มีดินทางล่างหมองสวนผักนะ
ยังบ่มีดินทางหลังเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ท่านได้ซื้อ
โอ้แต่ไผซื้อบัดนี้
แม่ซื้อ
อืม
ตะกี้นะมันดินมูนมันดินน้อยๆเนาะ ปั่นกัน
โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวมัน
ย่าย่าเพิ่นซื้อ
เดี๋ยวอยู่ ก็สิได้อยู่แคมทางนั่นนี่อยู่ไกลนั่นนี่
อืม
เพราะว่าดินเฮามันจ่อ
แต่กี้พู้นเนาะตั้งแต่ย่าย่าเฒ่าก็มาอยู่ตัวนี้เนาะ
แม่นดินมูนแต่เฮิงเลย
แต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่กี้น่ะดินทางนั้นน่ะดินเขาเจ้าแล้วเพิ่นซื้อเอา
ฮอดแต่ก็มองมีนี่ได้ดินตะกี้นะ
อืม
เป็นจอมนะ
จำจอบนางเพิ่นน่ะ
กองปุก
ดินบ่กว้างแต่กี้นั่น
ก็เลยจำเป็น
ก็เลยได้มาปลูกอยู่หน้าทางริมทางเลย
จำเป็นเนาะ <coughs> จำเป็น ตะกี้แหงอยู่นอกแหล้ว
แม่นคันสิย้ายไปแฮ่งก็เสียเงินหลายพี่น้องเอ้ย เนาะมันกระเทินก็เลยแบบต่างคนก็ มีเงินก็เงินบ่หลายพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินก็เลยแบบ ปลูกแบบนี้ไปนี่แหละเฮ็ดแนวใดซะ เนาะ
ดินมันจอมเขาก็เลยได้อยู่แคมทาง
แม่น ดินมัน บ่กว้างหั้นนะ บาดนี้เพิ่นได้ซื้อดินอยู่ทางหลังบ้านแล้วมันก็กว้าง แล้วมันก็เทินบาดนี้ เลยได้ปลูกเรือนอยู่หน้าทางซะพี่น้องเอ้ย
ดินจอม ดินน้อย
แม่น สุกเลยพี่น้องเอ้ย
แล้ว
สุกเป็นที่เรียบร้อยเลย อืมกรอบๆยำกอดๆใส่บางๆน่ากินจังเลย
นัว
ทำสีแสบเนาะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวยามมื้อเช้า เด็กสิเพิ่นสิไปเวียกหยังมื้อนี่กะพี่น้องเมื่อวานสิเพิ่นไปส่งสการ มื้อนี้คือสิว่างบ่จักเนาะ แมงซ่อนเฮาก็ยังกินยังบ่เบิดพี่น้อง ยังยังอยู่คือเก่าแมงซ่อนกันเลย หากมันแซ่บไปเนาะมันไข่อะไร พี่น้องน่ากินน่ากินพี่น้องเอ้ยอืม แมงจำค่อมอยู่
มุมเลย
แม่น น้องเอ้ยเธอ
เฮ้ คุณขี้ลาด คุณขี้ลาดบ่ ขี้ลาดบ่ เออ เฮ้ ก่อนพ่อก็ว่าบ่เป็น เออ เออเพิ่นอยู่ว่าน้ำขาวเออเออ เออ บ่เข้าใจภาษาดอก เออ
คิว
เอ้า
เซ็ต
เอ้าเอ้า
มาให้งั้นลูกอืมเธอ เป็นกำลังออพี่น้อง
อืม เออ
กำลังออ
อืม เพื่อนอยู่ว่าน้ำขาวเด้อ <laughs> ไอคิว คิวเอ้ย ไอคิวเอ้ย ไอคิว เออ
ฮู้ <laughs>
ไอคิวไปเลาะไสน้อมื้อนี้น้อ ไอคิวไปเลาะไสน้อมื้อนี้น้อ
เพิ่นออพี่น้อง <laughs>
เออไอคิวสิไปเลาะกับพ่อบ่ เออ
ไอคิวสิได้เว้ากับป้าลุงหรือเด้เนี่ยไอคิว
เออ ไอคิวไปเลาะไสมื้อนี้เออ
เฮ้อพูด
อืม พายางเลาะเดินได้มื้อนี้ พาไอคิวยางเลาะเดินได้มื้อนี้ได้ เอออยากยางเลาะเดินบ่ เออ เมื่อยอยู่เฮือนบ่เมื่อยนอนบ่
เพิ่นเห็นแล้วเห็นโทรศัพท์แล้วมาตรงนี้
เมื่อยนอนบ่พาพายางเลาะมื้อนี้ พาไอคิวยางเลาะเดินก่อนเด้อไอคิวเมื่อยนอนแล้ว
ยิ้ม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 ให้ป้าลุงไว้ไหม ยิ้มให้ป้าลุงไว้ไหมยิ้มให้ป้าลุงไว้ไหม
เออ อืม
นั่น ยิ้มให้ป้าลุงไว้ไหม
อืม กินนมอิ่มอารมณ์ดีแล้วกินนมอิ่มเลย <laughs> เพิ่นกำลังกินน้มอีพี่น้องเอ้ย
เอ ย
คิวกำลังกินนมอีมันก็ละมันก็อารมณ์ดีบัดนี้
อืม แบบขี้ได้
เออเพิ่นกำลังอารมณ์ดี
แบบขี้ได้
จักหน่อยมันก็อารมณ์เสียแล้วเห็นหิวนม
<laughs>
เมื่อเล่นเลยก็อารมณ์เสียเมื่อเล่นเลย
แบบขี้ไล่
ตอน ตอนนี้ยังบ่ทันเมื่อยเล่น
เนย ขี้ไล่บ่ หืม บ่หล่อเลยขี้ไล่เลย ปะคิว บุญธรรมบ่ ฮะ ไปเฮาสิพาพี่น้องไปหากินข้าวก่อน ไปป้าก่อนเด้อไปเที่ยวก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้ยหนีไปคิวก่อน เอ้ย อืม เฮ้ย เฮ้ยอยากออกกับปลาลุงบ่ลูกออกกับปลาลุงบ่ อ้ออ้อบ่กำลังเว้ากำลังงานเฮียนอ้อ <laughs> เอาปลาลุงบ่เออ บ่ ปลาคิว นาดนาด เริ่มแล้วเริ่มออกอาการแล้ว ฮะ เอ้ยยิ้มสิปลาลุงอีกอื้อ จะกินขนมหรอบ่ฮะ จะกินอะไรขนมน่ะ ฮะจะยิ้มสิปลาลุงอย่ากินเลย เอ้ย เอ้ย ด้าน เงย เฮ้ย จะกินขนมหรอบ่
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งขาเพิ่นพุ เบิ่งขาเพิ่นพุ
<laughs> ผู้ จะกินขนมหรอบ่เออเอ้
เบิ่งขาเพิ่นนะ
ย จะกินขนมหรอบ่คิวเออ จะกินขนมเนยเนยหรอบ่ ฮะ เนาะ โอ้ อืม ไปก่อนเด้อไปป้าก่อนเด้อ อย่าแนมนะเฮ้ยอย่าแนมนะเฮ้ย ไปป้าก่อนเด้อ เฮ้ย อืม คือพอเปิดกระดูกบ่พี่น้อง คือพอเลยบ่อืม
อืม <laughs>
อันนี้คือเมนูเฮาสิกินข้าวพี่น้องเอ้ย มีปิ้งหมูปิ้งหูหมูแล้วก็ตำหมักแตงแล้วก็คั่วแมงซ่อนเนาะ ทอดแมงซ่อนนั่นนี่เฮาก็จะมากินข้าวเช้าก่อน พี่น้องเฮาก็มากินข้าวพี่น้องเอ้ย ให้น้อง ให้น้องไอคิวนั่น ดิ้นดาวๆมาเดียว กินข้าวเด้อคิวเด้อ ได้ยินเสียง
อืม อืมไม่ได้เสียงอืม แล้วปิ้งหมู
อืม
ตำบักแตง
ทำเครื่องใส่ไม้ซ่อนเนาะ
อืม
คิวเอ้ยกินข้าวเด้อ คิวเอ้ย ได้ยินเสียง คิวเอ้ยกินข้าวเด้อคิวกินข้าวเด้อ เอ็มปลาลุงมากินข้าวนะมาไว้
เด้อ
มามา แอบจับเลย
คิวคิว คิวเอ้ยคิว
กินข้าวแล้วอ่ะ
ไปดีพี่น้อง ไป อู้ถอดแมงซอนเฮาเนาะ
อืม
เอาใส่ตู้เย็นไว้นะ
แซ่บปะเนี่ย
แซ่บปะ
อืม
มันเนาะมันไข่
แม่นมันไข่
อืม
หอยคิวเจ็บแล้วมัน
คิวเอ้ย
เจ็บโตแล้วมัน
กินข้าวเด้อคิว เดี๋ยวก็เมื่อยเมื่อยห้องอารมณ์เสียแล้วบัด
เจ็บโตถึงเข็มชักยาแล้วมัน
แม่น เสียงเพิ่นมึงดูเสียงเพิ่น
คิว บอกคุณเหรอ คืออ้วนไหมอ่ะ
คิวเอ้ย อะเมเบ้
จอย
<laughs> นี่จอยแล้ววะ
<laughs>
เป็นตุกปุกอยู่
น้องคำจ่อยแห้งนะพี่น้องนะ
เพื่อ
จ่อยแห้งคือเลี้ยงลูกห้ากันสองเดือนนั่นเนี่ยหาหกเดือนที่จำได้
ดูดเดี๋ยวนี้เขาส่งบอก
คิวเอ้ย
กินนมไปดูนี้เขาส่ง
อืม มาเฮือน
อืม
แนมเห็นไผ่แล้วบอก
อืม
ลูกเขาจะโม่อยู่
พ่อแม่จ้อยลูกผัดอ้วน
ลูกได้นอนตลอด แม่ไปเที่ยวนอนเนาะ
ตอนพ่อยังหน่อยพ่อก็อ้วนเด้ ถูก
แม่
แบบนี้แหละ
ยำหน่อยกล้องเนาะ
จักนาทีอะ
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาภาคว่าจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยอำหลายๆเด้อสบายดี
สบายด
สบายดี
ี คิว